ขั้นตอนแรกมาเตรียมน้ำเกลือกันเลยค่ะ เราจะใช้อัตราส่วน หนึ่งต่อสี่ นะคะ ก็คือเกลือ หนึ่ง ถ้วยตวงต่อน้ำ สี่ ถ้วยตวงค่ะ ถ้วยตวงคือถ้วยที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ตักเกลือใส่ลงไปให้เต็มถ้วยตวงเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เทใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ต่อไปตวงน้ำเปล่านะคะ ก็ใช้ถ้วยตวงของเหลวค่ะ หน่วยของถ้วยตวงคือตรงนี้นะคะ เทใส่ลงไป สี่ถ้วยตวงค่ะ แล้วนำไปตั้งไฟให้เกลือละลายนะคะ แล้วก็ให้น้ำเกลือเดือดด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ผสมน้ำและเกลือเข้าไปด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำมาต้มค่ะ ต้มจนให้น้ำเกลือเนี่ยเดือดเลยนะคะ แล้วก็ให้เกลือละลายให้หมดค่ะ ตอนนี้น้ำเกลือของเรานะคะ ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ แล้วเกลือก็ละลายหมดแล้วด้วยนะคะ ถ้านักเรียนใช้เกลือป่นนะคะ เกลือละเอียดอะค่ะ บางทีเนี่ยเกลืออาจจะไม่ได้ละลายทั้งหมดนะคะ เพราะว่ามันถึงจุดอิ่มตัวก่อนเนาะ นักเรียนก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ขอแค่ให้น้ำเกลือเนี่ยเดือดแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ พอเดือดแบบนี้แล้วนะคะ ปิดเอาไว้นะคะ แล้วพักให้น้ำเกลือเนี้ยเย็นก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะเอาไปใช้นะคะ